สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อืม ตอนนี้กำลังอ่านอะไรอยู่คะ
มันเป็น มันเป็นหนังสือตอนปีหนึ่งเก้าสองห้าครับ
อืม
คริสตคริสตศักราชหนึ่งเก้าสองห้า ว่าด้วย งานประเภท metafiction ครับ แต่ว่าเขาเขียนเป็นบทละคร ที่มีที่เห็นกระบวนการทำละครอยู่ทั้งหมดครับ
อืม
ชื่อเรื่องมันคือ ตัวละครทั้งหกตามหานักประพันธ์ ครับ
ขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ตัวเนื้อเรื่องจะเป็นแบบเขียนแบบตัวละครเวที
ใช่เป็นบทละครจริงๆเลยที่เขาใช้ใน
อ๋อ
stage play ครับ แบบว่าเล่นตาม pattern ของนักเขียน
ทำไมถึงเลือกมาอ่านหนังสือที่นี่ล่ะคะ
พอดีผมไปเจอใน ในร้านหนังสือแห่งหนึ่งครับหนังสือในอิน
อืม
โดยบังเอิญแล้วผมชอบปก มันมัน แล้วก็ มันเป็นงาน metafiction ด้วยเพราะว่าผม กำลังทำงานแบบงาน meta-cinema ด้วย metafiction ซึ่ง ถูกเปลี่ยนมาเป็นงานแบบ meta-cinema
ค่ะ
อย่างเช่นที่ หนังสือผมเนี่ยเล่มนี้ครับที่กำลังเขียนอยู่
ค่ะ
ซึ่งผมเขียนข้างในเป็น
อันนี้
เป็นบทภาพยนตร์แล้วก็ผสมกับงานเขียนอะไรแบบ
อืม
แต่ว่าใช้เทคนิคของภาพยนตร์เขาอยู่ใน
รูปนี้เนี่ยเกี่ยวกับงานเขียนยังไงเหรอคะ
ใช่ครับรูปนี้มัน มันมันปรากฏอยู่ในฉากฉากหนึ่งในในในหนังสือที่มันมาจาก
อืม
หนังสือที่เรียกว่า Le Petit Journal มันเป็นงาน graphic novel สมัย สมัยยุคฝรั่งเศสก่อนแต่ก่อนนะ
ค่ะ
แล้วก็ เป็นเป็นรูปของ จุลจอมเกล้ากับ สวาหาผ่องศรีที่ปรากฏอยู่ในงานของฝรั่งเศส
อืม
ซึ่งเป็นงานคล้ายๆกับ เป็นงานนิยายภาพที่ สำหรับคนที่ไม่รู้หนังสือครับ
อ๋อเนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับ หรือสำนวนที่เขาว่า King of Pride of the King of Literature
เป็นภาษาฝรั่งเศสด้วย
อ๋อใช่ครับ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับ ชื่อของเมืองร้อยเอ็ดด้วยเพราะว่า
อืม
เอ้ย จำได้ว่าเรียนฝรั่งเศสไปนะครับฝรั่งเศสเนี่ยครับอ่านให้ผมฟังผมไม่แน่ใจว่าผมอ่านได้เฉพาะเรือร้อยเอ็ดเฉย
ค่ะ Le Croix et la Chien de Siam Assistant au départ du Saharien Saharien
เรือร้อยเอ็ด
อืม
ที่เรือขอทีครับเรือครับเรือนะครับ
ตรงไหนคะ
ร้อยเอ็ดเนี่ยครับ
มันอ่านว่าเลอครัวค่ะ
อ๋อเรือครัว
ใช่ค่ะเลอครัวแปลว่า ไม่มั่นใจอะ <laughs> แปลว่าแบบราชาหรือเปล่าอ๋อกษัตริย์ใช่ค่ะ
อ๋อกษัตริย์ เหมือนเพลงของเนวาน่าเลยครับ
<laughs>
มันมันแบบว่ามันเป็นเพลงเอ่อ เวลีเอฟ ที่แปลว่าลิงตัวใหญ่
อืม
มันท่อนนึงมันบอกว่า I'm pride of the king of literature ฉันเป็นฉันเย่อหยิ่งที่จะ เป็นกษัตริย์แห่งคนที่ไม่รู้หนังสือ แต่ว่าวิธีการเขียนแบบนี้มันถูกถูกใช้เพื่อว่าสำหรับคนที่เป็นอาการดิสเล็กเซียประมาณหนึ่งด้วย
ค่ะ อ๋อ
ทีนี้ ผมเลยไม่แน่ใจว่า แต่ว่าต้นทางคือ สิงคโปร์ด้วยตรงนี้ครับเหมือนเหมือนรถไฟหรือสักอย่าง ขบวนรถเจ็ดสิบที่จะไปสิงคโปร์แต่ก็ไม่แน่ใจเพราะผม ได้มาเท่านี้ได้ข้อมูลมาเท่านี้ครับ
แสดงว่ามีข้อมูลตรงนี้น้อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ภาษาไทยมันคือ เขาเรียกอะไรนะ นัก journal แปลว่าอะไรฮะ
หน้าเดินทางเหรอคะไม่รู้จะน่า
journal ผมว่านั่นบันทึกการเดินทางมากกว่า
บันทึกกันนะอ๋อบันทึก
ซึ่ง ซึ่งก็ถูกนำมาเป็น งานอีสาน Journal ซึ่งผมได้ แรงบันดาลใจมาจากหนังสืออีสาน Travel ของ อันนี้เป็นมีอยู่จริงคือเอเทียนเอโมเนีย
ค่ะ
เป็นนักสำรวจนักนิรุตติศาสตร์ นักโบราณคดี คนฝรั่งเศสที่ เดินทางมาที่อีสานในช่วงปีพศสิบคริสต์ศักราชหนึ่งแปด แปดสาม
อืม
แต่ว่าครับนั่นแหละทำทำหนังสือ
ในตัวภาพยนตร์เนี่ยคือมันเป็นเรื่องของ บุคคลที่แบบเดินทางไปหาอะไรสักอย่างใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตรงนี้คือต้องการที่จะแบบ อยากสื่ออะไรให้กับคนดูอะค่ะ
คือ เป็นคำถามที่ดีครับ มันว่าด้วยเรื่องกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ ตามรอยหนังสือหรือว่า หนังสือเล่มนี้ครับ แต่ว่าจริงๆแล้วคือหนังสือเล่มนี้ได้อิทธิพลมาจากอีสานทราเวลซึ่งจะประกอบด้วยส่วนประกอบหลายๆอย่าง
ค่ะ อืม
ซึ่งเป็นเหมือนกับว่าเขาเดินทางตามหา สถานที่ที่สูญหายไปและ สถานที่ที่กลับคืนมา
อ๋อ
ซึ่งมันเกี่ยวอะไรกับบกับหนังสือที่ผมเขียนใช่ไหม มันก็ไม่ได้เกี่ยวมากแต่จริงๆมันคือมันการ การนำสิ่งที่ สิ่งที่เป็นคล้ายๆกับ ข้อมูลหรือว่าแฟกต์ซึ่งไม่รู้ว่าข้อมูลเป็นจริงหรือเปล่า มาเขียนหนังสือ เหมือนพูดเราพูดโฮโมซิเปียน
ตามรูปภาพนี้ก็คือเป็นรูปเผ่าพันธุ์
อันนี้ไม่รู้ครับอันนี้ อันนี้นี่ไปดูนี่ เกาะบอร์เนียวดั้งเดิม ชนเผ่าทำนาปลูกข้าว ชนเผ่า รวมกันหลายครอบครัวชนเผ่าอาชีพล่าสัตว์การประมง มาลัด นักล่าหัวคนนักรบ
อืม
บาจา ซึ่งอุรังอุตังมันแปลว่าคนป่าครับ มาจากพวก เป็นมาจากเกาะบอร์เนียวซึ่งหมายถึงคนป่า
อ๋อ
อุรังอุตังที่เราเห็น นักล่าหัวคนเนี่ยโทเทมมันก็จะ สะท้อนถึงสัญลักษณ์ของ primitive ที่ยังไม่ civilization ซึ่งเป็นโปรเจกต์ของเราที่เกี่ยวข้องกับ การตามรอย อารยธรรมที่เกี่ยวกับการ พัฒนาของมนุษย์ แล้วก็เขามีเขามีเขามีไอเดียเรื่องสวนสัตว์มนุษย์ หมายว่าช่วงหนึ่งที่เกี่ยวกับแอฟริกันด้วยหมายความว่า มีกลุ่ม กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งแล้วก็ ไปล่าอาณานิคมแล้วก็ไปล่า คนที่อยู่แอฟริกาแล้วก็มาทำสวนสัตว์ เพื่อเปิดให้แสดงชมอะไรเงี้ยมันจะคล้ายๆเป็นวิธีคิดแบบประหลาดๆที่เกิดขึ้นเมื่อ เมื่อคนใครคนใดคนหนึ่งถูก คิดว่ามีเหนืออำนาจอยู่ กับคนอีกคนหนึ่ง นั่นคือมันนั่นคือเอ่อฟาฟาทองฟาทองเนี่ย พี่แปลว่าเพื่อนมนุษย์นะฟาทองภาพอะไรครับ
อะไรนะคะ
แฟร์ทอง
แม่ท้อง
ที่ว่า liberty equality แล้วก็ fraternity สภาพที่เขาให้หลักทางวิทยาศาสตร์
อืม
ทีนี้เราจะพูดในลักษณะ ว่านี่คือหนึ่ง จุดปลายทางของน้ำชีที่ที่จะ เราจะออกไปที่เกาหลีใต้ เป็นสาขาหนึ่งของเกาหลีใต้ นี้ เราจะพูดในแง่ คือว่า จะไปชอบ เราพูดถึงความเป็นเรื่องเมื่อหินโบราณเขาใช้ พูดพูดภาษาจีน ใช่ใช่มันมันด้วยผู้รับเหมาพูด คือต้องให้เป็นไม่ยอมรับในการ คือคนผู้เมื่อผู้เขียนก็เลยอ่านจะเขียนเครื่องจักร พิเศษ พิเศษ
กูบอนะมึงเบิ่งกับโป ฮัลโหล ฮัลโหลกูสิบ่ไปนำมึงอีกตลอดชีวิต
ไอในหนังสือที่
Isan Journal อะ
ใช่ Isan Journal ที่ผมเขียน ตอนสุดท้ายครับ พูดด้วยว่าด้วยเรื่องแบบคนนอกแต่ว่าได้อิทธิพลมาจาก แรงบันดาลใจมาจากหนังสือคนนอกของอัลแบร์ กามู
อืมเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นเรื่องสั้นๆที่เขียนขึ้นมา เขาเป็นชายหนุ่มนิรนามที่ไม่ ไม่รู้เป็นใครแล้วก็ อยู่ที่โรงพักตำรวจแล้วก็เขาก็ตำรวจสอบสวนว่า เขาได้กระทำการเผา สถาน ศาสนาสถานที่ทางศาสนาแห่งวัดร้างแห่งหนึ่ง แล้วก็ ตำรวจก็เลยพูดเรื่องหนังสือขึ้นมาว่า มันมีคนที่เคย เขียนเกี่ยวเรื่องพันหมาบ้าแล้วก็ จะมีตัวละครที่เป็นนักเขียนในนั้นแล้วก็เวลาเมาเหล้าชอบรื้อหิ้งพระ เขาก็เลยตำรวจคนนั้นก็เลยวินิจฉัยว่า กระทำไปโดยรู้รู้เท่าไม่ถึงการ แล้วก็ ระหว่างทางกลับบ้านพอดีเขาก็ไม่ไม่ไม่สามารถติดต่อญาติพี่น้องคนไหนได้แล้วก็ญาติพี่น้องก็หายตัวไปหมด ตำรวจก็เลยไปส่งแถวๆที่ที่เราไปมาเมื่อกี้สถานแล้วก็ ก็เล่าเรื่องคนนอกขึ้นมาของอัลแบร์ กามูว่า มีชายชาวอาหรับเอ้ยไม่ใช่เมอร์โซนี่คือเขาไปยิงเป็นคนแอลจีเรีย
ค่ะ
ฝรั่งเศสแอลจีเรียแล้วก็ไปยิงชายชาวอาหรับตายที่ ริมริมหาดทะเลแห่งหนึ่ง แต่ว่า ศาลตัดสินว่าเขาฆ่าคนตายแต่ว่าสังคมตัดสินเขาว่า เขาไม่ร้องไห้ในงานศพแม่
อืม
แล้วก็หลังจากที่ ชายหนุ่มแนะนำกลับบ้านแล้วก็เขาก็เปิดห้องเข้ามาแล้วก็เป็นห้องแลบ ทำการทดลองชนิดหนึ่งที่กำลัง สร้างเรือจำลองอยู่ เป็นเรือ เป็นเรือจำลองที่จะสำรวจทั้งภาพและเสียง ที่เขาจะมาปล่อยจุดนี้เพื่อจะย้อนกลับไปที่แม่น้ำชี
อืม ถึงจะจำลองแล้วทั้งพี่คนนึงพับมาให้ด้วย
อ๋อครับ
ตอนอยู่สวนสัตว์
อ๋อครับ
ก็มันเป็นอืม
มันคล้ายๆกับ สิ่งที่ผมเขียนคือมัน ผมไม่รู้ทีหลังว่ามันเขาเรียกว่าเป็น Deus Ex Machina มันครับว่า เทพเจ้าเครื่องจักรกล
อืม
ซึ่งคติของ ฮินดูหรือเอเชียเนี่ยหรือว่าทั่วโลกเนี่ยมักจะ ผนวกโดยเฉพาะโดยเฉพาะเอเชียบ้านเราเนี่ยมักจะผนวก ความเชื่อเรื่องโชคลางอยู่ในเครื่องจักรด้วยซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดขัดแย้งกับวิทยาศาสตร์
อืม
แต่ที่เราเห็นมาว่าสถานที่เราเห็นอาจจะเป็น แค่สถานที่ทดลองทางวิทยาศาสตร์ก็ได้
ทดลองทางวิทยาศาสตร์ของใครคะ
ของกลุ่มชาติพันธุ์เดิมหรือว่าของกลุ่มคนที่ ก่อนที่เราจะมีคำว่าชาติขึ้นมา
อ๋อ
อาจจะเป็นทั้งเป็นไปได้ทั้งฟรังโกอินโดไชน่า ชิโนโปรตุกีส หรือพวกบาสหรือพวกอะไรที่เป็นแบบชนชาติพันธุ์ที่ ถูกกำหนดขึ้นมาทีหลังหลังจากที่ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ถูกแปลความหมายที่ผิดเพี้ยนไป
อืม
จะล่องเรือไหมครับ ปล่อยเรือสมมติว่าเรา กำลังจะปล่อยเรือจำลองนี้
ปล่อยได้นะแป๊บนึง เรือล่ม
ทางนู้น ไปแม่น้ำชีครับ
แล้วครับ การเดินทางยาวนาน
ได้แล้วบ่
แล้วแล้ว แล้วแล้ว
แล้ว ไม่รู้ตัวเลย
มองเห็นกล้องสามตัวมองเห็นพร้อมกันทั้งหมดเลย
มองเห็นมองเห็นทุกกล้องเลย แล้วกูก็หันไปเห็นมันมันก็หันไปเห็นกู
เห็นกันเองหมดเลย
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 นักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยว
ขอบคุณครับ